เซินลี่เธอคิดว่าฉันไม่กล้าตัดกระเป๋าปลอมใบนี้ของเธอเหรอ จริงเหรออย่าคิดว่าเล่นสงครามจิตวิทยาแล้วจะหลอกฉันได้กระเป๋าเกรด A ใบนี้ที่เธอซื้อมาดูผ่านๆก็แค่ไม่กี่ร้อยหยวนต่อให้ฉันตัดแล้วเธอจะทำอะไรฉันได้ทั้งบริษัทนี้ไม่มีใครกล้าใช้ของปลอมมีแต่เธอที่กล้าหิ้วกระเป๋าปลอมใบนี้มาอวดเห็นแล้วมันน่าหงุดหงิดจริงๆหวังเสี่ยวโหรเหลือบมองฉันด้วยน้ำเสียงไม่พอใจฉันยังคงเฉยมายื่นกรรไกรไปตรงหน้าเธอแล้วยิ้มเยาะ ในเมื่อเธอบอกว่าจะชดใช้ให้ได้แล้วจะลังเลอะไรอีกละตอนนี้ก็มีคนมองอยู่เยอะแยะถ้าเธอกล้าก็ตัดเลยสิ พูดจบฉันก็วางกระเป๋าลงบนโต๊ะกระดอกยืนนิ่งรอว่าเธอจะทำอะไร ตอนนี้เป็นเวลาพักกลางวันพอดีเพื่อนร่วมงานพากันแห่มามุงดูเรื่องราวพวกผู้หญิงที่ชอบนินทาในบริษัทก็เริ่มส่งเสียงเชียร์ เซียวโรปกติเธอใช้แต่ลวีกับชาแนลสายตาเธอเฉียบแหลมแน่นอนมองปราดเดียวก็รู้แล้วว่ากระเป๋าใบนี้จริงหรือปลอม ทำงานออฟฟิศซื้อกระเป๋าละหลายหมื่นหยวนยังพอฟังได้แต่กระเป๋าใบละ 1.5 ล้านหยวนนี่ของปลอมแน่ๆใช่เลยของเกรด A ที่แพงสุดก็แค่แสนกว่าหยวนเท่านั้นและบ้านเสี่ยวโหรรวยขนาดนั้นซื้อสัก10 ใบก็ไม่สะเทือนหรอก พวกเพื่อนร่วมงานชายที่ยืนดูก็ไม่สามารถซ่อนแววตาดูถูกด้วยแววตานั้นเหมือนอยากจะพูดว่าชอบทำอวดดีตอนนี้โดนเปิดโปงแล้วดูซิว่าเธอจะจัดการยังไง มีเพียงเซี่ยลี่เพื่อนสนิทที่สุดในบริษัทของฉันที่ค่อยๆดึงแขนเสื้อฉันแล้วกระซิบเซินลี่หรือว่าพอแค่นี้เธออย่าเอาเรื่องนี้ไปพนันกับคนแบบนั้นเลย ฉันตบมือเธอเบาๆแล้วยิ้มวันนี้ฉันเดิมพันไปแล้วไม่ถอนคืนหรอกไม่ใช่เพราะเรื่องใหญ่อะไรแค่อยากระบายความโกรธเท่านั้นเอง หวังเสี่ยวโหรมีชื่อเสียงในบริษัทว่าเป็นคุณหนูบ้านรวยได้ยินว่าบ้านเธอทำธุรกิจทุกวันที่มาทำงานก็ขับ BMW กระเป๋าริเชอร์สลับกันใช้เหมือนเปลี่ยนเสื้อผ้าพอมีเงินหน่อยก็ทำนิสัยหยิ่งผยองแถมยังถูกคนอื่นยกยอว่าเป็นคนตรงไปตรงมาเกลียดการเสแสร้งแค่เพื่อนร่วมงานคนไหนใช้กระเป๋าปลอมหรือของเกรด A เธอก็จะรีบเข้าไปเยาะเย้ยทันที จะให้ฉันใช้ของปลอมสู้บังคับให้ฉันตายไปเลยดีกว่ามันน่าอายเกินไปแล้วจนแล้วก็อย่าริอาจแต่ของแบรนด์เนมมองแวบเดียวก็รู้ว่าปลอม นานวันเข้าก็ไม่มีใครกล้าใช้ของปลอมอีกหลายคนถึงกับเปลี่ยนไปใช้ของตลาดนัดที่ไม่มีแบรนด์เพื่อความปลอดภัย เมื่อเห็นว่าฉันต้องการเดิมพันให้ถึงที่สุดจริงๆหวังเสี่ยวโหรก็หัวเราะเยาะแล้วส่ายหน้า เรื่องนี้โพสต์เฉพาะที่ เซินลี่เงินเดือนเธอแค่ 8,000 หยวนลองพูดมาซิว่าจะซื้อกระเป๋าแพงขนาดนั้นได้ยังไงต่อให้เธออดข้าวอดน้ำทั้งปีก็ยังเก็บเงินได้ไม่ถึงแสนหยวนเลย 1.5 ล้านหยวนนั่นต้องประหยัดถึง16 ปีนะอยากเดิมพันก็ได้งั้นเธอกล้าเพิ่มเงื่อนไขไหม คนจากฝ่ายบุคคลหลี่เฟยก็เข้ามาผสมโรงใช่แล้วถ้ากระเป๋าที่ตัดเป็นของจริงเสี่ยวโหรไม่เพียงแต่ต้องชดใช้กระเป๋าให้เธอแต่ยังต้องไลฟ์สดกินอุจจาระด้วยแต่ถ้าเป็นของปลอมเธอก็แค่เสียกระเป๋าปลอมใบเดียวการพนันที่ไม่เท่าเทียมแบบนี้มันจะมีอะไรสนุก ฉันยักไหล่ด้วยน้ำเสียงเรียบเฉยงั้นพวกคุณว่าถ้ากระเป๋าเป็นของปลอมฉันควรเพิ่มเงื่อนไขอะไรหรือรับบทลงโทษอะไร หลังจากคิดอยู่ครู่หนึ่งหวังเสี่ยวโหรก็ตบไหล่ฉันแล้วยิ้มอย่างมีความในถ้ากระเป๋าเป็นของปลอมเธอกล้าชดใช้ของจริงให้ฉันไหม โอ้ชงกล้าเรียกร้องเสียจริงผู้คนรอบข้างต่างเบิกตากว้างด้วยความประหลาดใจไม่คิดว่าเธอจะตั้งเงื่อนไขแบบนั้นในสายตาพวกเขาฉันก็เป็นแค่พนักงานธรรมดาธรรมดาจะมีความสามารถซื้อกระเป๋าของจริงราคา 1.5 ล้านหยวนได้อย่างไร เมื่อเห็นฉันเงียบไม่พูดอะไรหวังเซียวโหรก็อดหัวเราะเยาะไม่ได้ว่าไงล่ะไม่กล้าเดิมพันเหรอถ้าตอนนี้เธอยอมรับว่ากระเป๋าใบนี้เป็นของปลอมแล้วคุกเข่าขอโทษฉันต่อหน้าทุกคนฉันก็อาจจะยกเลิกการเดิมพัน เมื่อได้ยินเช่นนั้นเซี่ยลี่ก็โกรธจนกระทืบเท้าพรวดพราดออกมาคัดค้านทันทีหวังเซียวโหรเธอมันเกินไปแล้วนะอาศัยอะไรมาบังคับให้คนอื่นคุกเข่าขอโทษเธอคิดว่ามีเงินหน่อยแล้วจะทำอะไรก็ได้เหรอกระเป๋าใบนั้นเซินลี่ซื้อมาเงินก็เป็นของเธอต่อให้เป็นของปลอมแล้วมันเกี่ยวอะไรกับเธอไม่ใช่เรื่องของเธอก็อย่ามายุ่งพูดแบบเธอใครซื้อของปลอมก็มีความผิดใครๆก็ต้องคุกเข่าขอโทษเธอหมดงั้นสิเธอคิดว่าตัวเองเป็นผู้พิพากษาหรือในคนอื่นจะใส่จะใช้อะไรก็ต้องผ่านการอนุมัติจากเธอด้วยเหรอ เมื่อเห็นเซี่ยลี่ออกมาปกป้องฉันแล้วยังตำหนิตัวเองหวังเสี่ยวโหรก็โกรธจนหน้าแดงก่ำเธอง้างมือตบหน้าเซี่ยลี่ฉาดใหญ่แล้วตวาดแกเป็นใครหา ฉันเดิมพันกับเซินลี่แล้วมันเกี่ยวอะไรกับแกฉันจะบอกให้รู้ไว้นะฉันเกลียดพวกจนๆอย่างพวกแกที่สุดชอบทำอวดดีต่อหน้าฉันน่ารังเกียจจนทนไม่ไหวคนอื่นฉันจัดการไม่ได้แต่ถ้าอยู่ต่อหน้าฉันฉันต้องจัดการให้ได้พวกไก่ป่าบ้านนอกอย่างแกน่ะควรจะหลบไปไกลๆหน่อยแกไม่มีคุณสมบัติพอที่จะพูดกับฉัน พูดจบกลุ่มคนที่ยืนดูอย่างหลี่เฟยก็หัวเราะลั่นพวกเพื่อนร่วมงานชายก็เอามือปิดปากทำเสียงซุบซิบเย้ย ฉันรีบดึงเซี่ยลี่มาไว้ข้างหลังแล้วเดินตรงไปเผชิญหน้ากับหลี่เฟยตะโกนเสียงดังหลี่เฟยตาเธอบอดหรือไงหวังเสี่ยวโหรตบเพื่อนร่วมงานต่อหน้าทุกคนเธอเป็นคนของฝ่ายบุคคลแต่ไม่จัดการหรือทำไมเธอยังยืนหัวเราะอยู่ได้ ไม่น่าเชื่อว่าหลี่เฟยจะแค่เหลือบมองฉันแล้วตอบอย่างเฉยเมยตอนนี้เป็นเวลาพักกลางวันสองคนทะเลาะกันเองฉันเป็นแค่พนักงานธรรมดาไม่มีสิทธิ์จัดการเรื่องนี้หรอกฉันว่าเธออย่าตีโพยตีพายเลยรีบคุกเข่าขอโทษเสี่ยวโหรซะจะได้ไม่เสียเวลาพักกลางวันของทุกคน เมื่อเห็นท่าทางได้ใจของหวังเสี่ยวโหรฉันถึงเข้าใจว่าเธอกับหลี่เฟยอยู่ฝ่ายเดียวกันตั้งแต่แรกแล้วก็คงใช่แหละตั้งแต่ฉันเข้าบริษัทมาหลี่เฟยไม่เคยปฏิบัติต่อฉันดีเลยพูดให้ถูกคือกับใครก็ตามที่มีพื้นเพธรรมดาเธอก็ปฏิบัติแบบนี้ตอนนี้มีคุณหนูบ้านรวยมาแน่นอนว่าต้องรีบประจบสอพลอส่วนคนอย่างเซี่ยลี่ผู้หญิงบ้านนอกที่ซื่อๆใสๆก็ไม่คุ้มค่าที่เธอจะออกหน้าปกป้องการไปขัดใจคุณหนูอย่างหวังเสี่ยวโหรไม่มีประโยชน์อะไรกับเธอเลย นี่แหละคือความเป็นจริงของที่ทำงานรู้จักแต่รังแกคนอ่อนแอก้มหัวให้คนแข็งแกร่งเสมอ ฉันกำหมัดแน่นเดินตรงไปเผชิญหน้ากับหวังเสี่ยวโหรเน้นทีละคำใครบอกว่าฉันไม่กล้าเดิมพันถ้ากระเป๋าใบนี้เป็นของปลอมฉันจะชดใช้ของจริงให้เธอแน่นอนฉันจะพาเธอไปที่ช็อปของแท้รับของตรงนั้นเลยและฉันขอเพิ่มเงื่อนไขอีกอย่างถ้าเธอแพ้ไอ้ตบที่เธอเพิ่งตบเซี่ยลี่ไปฉันจะทวงคืน พอพูดจบหวังเสี่ยวโหรก็หัวเราะจนตวงน้ำที่เพิ่งดื่มเข้าไปเกือบจะพ่นออกมาเธอมองฉันด้วยสายตาดูถูกน้ำเสียงเยอะๆเซินลี่ปากเก่งเหมือนกันนี่นะยังจะมาพูดว่าจะพาฉันไปซื้อที่ร้านของแท้เธอรู้ไหมว่ากระเป๋าปลอมรุ่นที่เธอใช้อยู่นั้นมันหายากขนาดไหนถ้าไม่ใช่ลูกค้าบัตรดำที่ใช้จ่ายปีละกว่า10 ล้านก็อย่าฝันว่าจะได้เห็นกระเป๋าใบนั้นแถมยังต้องซื้อแบบหนึ่งพ่วงสองถึงจะมีสิทธิ์ซื้อได้พวกบ้านนอกอย่างเธอแม้แต่กฎการสั่งซื้อยังไม่รู้แล้วยังจะมาทำอวดรวย เพื่อนร่วมงานรอบข้างได้ยินก็หัวเราะดังยิ่งขึ้น หัวเราะจะตายอยู่แล้วซื้อกระเป๋าปลอมยังไม่ยอมศึกษาข้อมูลให้ดีแม้แต่ฉันยังรู้เลยว่ากระเป๋าเฮอร์มีสต้องซื้อพ่วงถึงจะได้ ใช่เลยไม่มีบัตรดำพนักงานขายมองหน้าก็อยากจะไล่ออกแล้ว แม้แต่คนอย่างเสี่ยวโหรหิ้วกระเป๋าชาแนลเข้าร้านคนขายยังไม่แน่ใจว่าจะต้อนรับดีหรือเปล่าเลยมาถึงขนาดนี้แล้วยังปากแข็งไม่รู้จักอายจริงๆท่ามกลางเสียงหัวเราะดังลั่นรอบข้างฉันตบโต๊ะเสียงดังปังแล้วจ้องเขม็งไปที่หวังเสี่ยวโหรพูดเสียงเฉียบขาดเธออย่ามัวแต่น้ำท่วมทุ่งอีกเลย ฉันถามแค่ว่าเธอกล้าเดิมพันต่อไหม ถ้ากล้าก็อย่าพูดไร้สาระอีกตัดซะแล้วเราไปพิสูจน์กันว่าจริงหรือปลอม มัวแต่ยืนทะเลาะกันอยู่ตรงนี้เธอสนุกมากนักหรือไง เมื่อเห็นฉันได้แสดงท่าทีหวาดกลัวเลยสักนิดแววตาของหวังเสี่ยวโหรก็ฉายแววลังเลขึ้นมาวูบหนึ่งเธอหยิบกระเป๋าบนโต๊ะขึ้นมาพิจารณาอย่างละเอียด เรื่องนี้โพสต์เฉพาะที่1 นาทีต่อมาเธอก็วางกระเป๋าลงเบาๆแล้วยิ้มเยาะพูดตามตรงนะกระเป๋าปลอมใบนี้นะทำเหมือนไม่ใช่เล่นเลยนะคงไม่ถูกหรอกต้องเกิน1,000 หยวนแน่ๆอยากจะแกล้งทำเป็นรวยจนยอมจ่ายขนาดนี้ฉันประเมินเธอต่ำไปจริงๆเมื่อเห็นเธอวางกระเป๋าลงอย่างนุ่มลุ่นฉันก็เข้าใจทันทีว่าเธอเริ่มสงสัยในใจแล้วแม้เพียงชั่วพริบตาความมั่นใจของเธอก็สั่นคลอนแต่ตอนนี้มีคนมุงดูอยู่มากเกินไปเธอถอยไม่ได้แล้วไม่ว่ากระเป๋าจะจริงหรือปลอมผลลัพธ์ก็ต้องออกมาเป็นของปลอมมีแต่บังคับให้ฉันยอมแพ้ก่อนเท่านั้นเธอถึงจะมีโอกาสชนะแต่ฉันไม่ใช่คนอ่อนแอที่จะยอมแพ้กับกลอุบายทางจิตวิทยาแค่นี้สำหรับคนที่ไม่เคยใช้เฮอร์มิสการแยกแยะของจริงของปลอมเป็นเรื่องยากมากแค่มองจากภายนอกและความรู้สึกตอนถือเธอย่อมแยกแยะไม่ได้แน่นอน ดังนั้นการลังเลจึงเป็นเรื่องที่เข้าใจได้ ฉันหัวเราะเย็นชาแล้วยัดกรรไกรใส่มือเธอหวังเสี่ยวโหรเธอนี่พูดมากจริงๆถ้ากล้าก็ตัดสิเธอยังจะยืนอ้อยอิงทำอะไรอยู่หรือว่าเธอเริ่มกลัวแล้วรู้ว่าฉันใช้ของจริงเลยกังวลว่าจะชดใช้ไม่ไหวใช่ไหม เมื่อเห็นคนรอบข้างต่างมองมาที่ตัวเองด้วยสายตาเคลือบแคลงหวังเสี่ยวโหรจึงกำกรรไกรแน่นแล้วด่าฉันอย่างเกรี้ยวกราดแม่มันเถอะกระเป๋าเน่าๆใบนี้นั่นมันมีอะไรที่ฉันจะไม่กล้าชดใช้เป็นของปลอม 100% แน่นอนเธออย่ามาเล่นสงครามจิตวิทยากับฉันฉันไม่หลงกลหรอก ฉันเหลือบมองเธออย่างเกียจคร้านแล้วหยิบกระเป๋าขึ้นมายื่นตรงหน้างั้นก็รีบตัดสิฉันรอจนจะบ้าตายอยู่แล้วเนี่ย ไม่เห็นหรือไงว่าทุกคนยอมอดข้าวเพื่อมาดูเธอลงมือถ้าตอนนี้เธอไม่ตัดมันจะน่าเสียดายสำหรับคนที่มุงดูอยู่นะ ฉันยิ้มเบาๆท่าทางสบายๆของฉันทำให้ทุกคนประหลาดใจหวังเสี่ยวโหรถือกรรไกรมือสั่นเหงื่อเริ่มซึมออกมาที่หน้าผาก เมื่อเห็นเธอไม่ยอมลงมือเสียทีหลี่เฟยก็พรวดพราดแย่งกระเป๋าจากมือฉันไปยัดใส่มือหวังเสี่ยวโหรแล้วพูดเสียงดังเสี่ยวโหรเธอกล้ากล้าตัดไปเลยฉันจะบอกให้รู้ประวัติพนักงานทุกคนอยู่ในมือฉันเธอรู้ไหมว่าเซินลี่กรอกอาชีพพ่อแม่ว่าอะไรว่าทำอาชีพอิสระพูดง่ายๆก็คือไม่มีงานทำได้ยินว่าเธอยังเป็นลูกคนเดียวพ่อแม่หย่ากันนานแล้วตอนนี้อยู่กับยายเธอคิดว่าครอบครัวแบบนั้นจะซื้อกระเป๋าเป็นล้านได้เหรอถ้าซื้อได้จริงๆก็คงมีเสี่ยเลี้ยงแหละแต่มองจากรูปพรรณสันฐานของเธอแล้วคงไม่มีใครชายตามองหรอก พูดจบกลุ่มเพื่อนร่วมงานก็พากันเอามือปิดปากซุบซิบกันอีกหลี่เฟยนี่มันปากเน่าจริงๆอะไรก็กล้าขุดคุยออกมาเป็นคนฝ่ายบุคคลแต่ไม่รักษาจรรยาบรรณขั้นต่ำประวัติพนักงานเป็นความลับแท้ๆแต่แค่เพื่อเอาใจหวังเสี่ยวโหรเธอกลับเอาเรื่องส่วนตัวของคนอื่นมาเปิดโปงกลางที่สาธารณะไม่มียังอายเอาเสียเลย แต่คิดดูอีกทีก็ดีเหมือนกันอย่างน้อยเรื่องนี้จะทำให้หวังเสี่ยวโหรเชื่อมั่นยิ่งขึ้นว่ากระเป๋าของฉันเป็นของปลอมแค่เธอเชื่อการเล่นเกมจิตวิทยาต่อไปฉันก็จะยิ่งคุมเกมได้ง่ายขึ้น ฉันกลั้นความโกรธในใจคิดในใจว่าคอยดูเธออีกเดี๋ยวถึงตาเธอต้องอับอาย หลังจากการล้างสมองของหลี่เฟยหวังเสี่ยวโหรเหมือนได้รับความกล้าเพิ่มขึ้นเธอยกกระเป๋าสูงชูกรรไกรขึ้นเตรียมจะตัดลงไปบรรยากาศในห้องตึงเครียดทันทีทุกสายตาจับจ้องไปที่เธอทุกคนต่างรอคอยที่จะได้เห็นวินาทีนั้นรวมถึงฉันด้วยอย่างไรก็ตามการไลฟ์สดกินอุจจาระทั้งชีวิตฉันก็ไม่เคยเห็นมาก่อน ในขณะที่หวังเสี่ยวโหรเตรียมจะลงมือเธอก็หยุดกึกคิดอยู่ครู่หนึ่งเธอยัดกรรไกรใส่มือหลี่เฟยแล้วยิ้มกว้างพูดว่าเฟยเฟยเธอช่วยฉันมาเยอะขนาดนี้ฉันก็ไม่ใช่คนเนรคุณหรือเอาอย่างนี้นะเธอช่วยฉันตัดกระเป๋าหน่อยถึงตอนที่เซินลี่ต้องชดใช้กระเป๋าจริงฉันเอาไปขายแล้วแบ่งครึ่งกับเธอได้ไหมคิดดูสิเธอทำงานเดือนหนึ่งได้เท่าไหร่เรื่องนี้ชนะแน่ๆทีเดียวได้750,000 หยวนหยุดงานหลายปีก็ไม่ต้องไปทำงานยังอยู่สบาย หลี่เฟยอึ้งไปครู่หนึ่งพอได้สติเธอก็ตาเป็นประกายทันทีเธอหมายความว่าเธอจะชวนฉันมาแบ่งส่วนชนะในการเดิมพันนี้เหรอ หวังเสี่ยวโหรหยิบบุหรี่ไฟฟ้าในกระเป๋าออกมาสูบเบาๆน้ำเสียงเฉยเมยใช่แล้วมีเงินก็ต้องช่วยกันหาบ้านฉันก็ไม่ได้ขาดอะไรแค่เห็นเงินเดือนเธอน้อยนิดเลยช่วยได้ก็ช่วยเท่านั้นเอง หลี่เฟยไม่ทันสังเกตแผนการของเธอกลับกันยังกระตือรือร้นหยิบกรรไกรขึ้นเตรียมพร้อมฉันรีบห้ามเดี๋ยวก่อนความหมายของพวกคุณตอนนี้คือต้องการแบ่งปันความเสี่ยงและผลประโยชน์เท่าๆกันใช่ไหม หวังเสี่ยวโหรเลิกคิ้วยิ้มเยาะว่าไงเธอจะถอนตัวแล้วหรือถ้ากลัวก็คุกเข่ารับผิดไปสักแกล้งทำเป็นรวยมานานเห็นแล้วมันน่าเบื่อ ฉันดึงเก้าอี้มานั่งอย่างเย็นชาพูดอย่างสบายอารมณ์ฉันไม่ใช่ไม่กล้าเดิมพันแค่ฉันกลัว ถึงตอนนั้นพวกคุณสองคนพลิกลิ้นตอนแรกมีแค่คนเดียวบริษัทมีกล้องวงจรปิดมีพยานฉันไม่กังวลแต่ตอนนี้คนหนึ่งถือกระเป๋าคนหนึ่งถือกรรไกรถึงตอนพวกคุณปัดความรับผิดชอบกันไปมาฉันจะไปหาใครมาเถียงด้วยล่ะ เมื่อฟังฉันพูดจบหวังเสี่ยวโหรกับหลี่เฟยก็มองหน้ากันแล้วพูดพร้อมกันพวกเราไม่มีวันกลืนน้ำลายตัวเองหรอก ปากพูดง่ายแต่ฉันไม่ใช่คนไร้เดียงสาที่จะเชื่อ เรื่องนี้โพสต์เฉพาะที่ ฉันลุกขึ้นหยิบกระดาษปากกามาเขียนข้อตกลงด้วยลายมือแล้ววางตรงหน้าพวกเขางั้นก็เซ็นชื่อในนี้ซาจะได้ไม่ต้องปฏิเสธตอนที่ต้องกินอุจจาระอ้อใช่ไลฟ์สดกินก็ต้องทำด้วยกันสองคนนะ ฉันพูดจบยังเอามือปิดจมูกหัวเราะออกมา เมื่อเห็นฉันมั่นใจว่าจะชนะหลี่เฟยก็มีท่าทีร้อนตัวขึ้นมาแค่ตัดทีเดียวก็ได้750,000 หยวนมันน่าดึงดูดใจจริงๆแต่ถ้าแพ้ต้องเอาเงินมาไลฟ์สดกินอุจจาระราคานี้มันช่างน่ากลัวเหลือเกินคิดถึงตรงนี้เธอก็หงุดหงิดจ้องหน้าฉันแล้วถามทำไมพวกฉันแพ้ต้องกินแต่เธอไม่ต้องละถ้าเธอมั่นใจขนาดนั้นทำไมไม่เพิ่มเงื่อนไขคล้ายๆกันเข้าไปด้วย ฉันทำท่าลำบากใจขมวดคิ้วพูดว่าเรื่องกินนั่นนะหวังเสี่ยวโหรเป็นคนพูดเองฉันไม่เคยพยักหน้าตกลงเลยนะเรื่องเงินน่ะได้แต่เรื่องไลฟ์สดกินอุจจาระฉันเป็นคนธรรมดาจะทำเรื่องแบบนั้นได้ยังไง หวังเสี่ยวโหรได้ยินก็รีบปลอบหลี่เฟยเฟยเฟยเธอกลัวอะไรยิ่งเธอไม่กล้ากินยิ่งแสดงว่าในใจมีพิรุธพวกเราชนะแน่แล้วถ้าไม่สบายใจเราชวนคนอื่นมาลงขันด้วยเงินหาง่ายแบบนี้ไม่ควรปล่อยให้หลุดมือ พูดแล้วเธอก็เดินไปหาเพื่อนร่วมงานที่กำลังมุงดูอยู่ยิ้มแล้วพูดว่าปกติพวกเธอชอบให้ฉันหาช่องทางทำเงินเพิ่มไม่ใช่เหรอโอกาสมาถึงแล้วรออะไรอีกล่ะ เพื่อนร่วมงานหญิง 2-3 คนที่สนิทกับเธอมองหน้ากันแล้วพยักหน้าพวกหนูเชื่อพี่เสี่ยวโหรค่ากระเป๋าของเซินลี่ปลอมแน่นอนพวกหนูก็อยากร่วมเดิมพันด้วย การพนันที่เดิมมีแค่คนเดียวจู่ๆก็กลายเป็น5คนความเสี่ยงถูกแบ่งเบาลงทุกคนต่างตื่นเต้นหวังเสี่ยวโหรยิ่งได้ใจแม้จะต้องชดใช้300,000 หยวนสำหรับเธอก็ไม่เท่าไหร่ เมื่อเห็นฉันเคาะนิ้วบนต้นโต๊ะเบาท่าทางเหมือนจะเริ่มเครียดเธอก็เดินเข้ามาเชิดคางท้าทายเธอไม่กล้ากินก็น่าจะจ่ายค่าอะไรสักอย่างสิเอาอย่างนี้ถ้ากระเป๋าเธอเป็นของปลอมเธอไม่เพียงแต่ต้องชดใช้กระเป๋าให้พอวกฉันแต่ยังต้องลาออกจากงานพร้อมกับนางนั้นเซี่ยลี่ย้ายออกจากเมืองนี้ไปตลอดกาลชาตินี้อย่าได้กลับมาอีก เมื่อเห็นเซี่ยลี่ที่ยืนอยู่ข้างหลังฉันโกรธจนกัดฟันฉันก็คัดค้านทันทีไม่ได้นี่เป็นเรื่องระหว่างฉันกับเธอทำไมต้องดึงคนบริสุทธิ์เข้ามาเกี่ยวข้องด้วย หวังเสี่ยวโหรหึ่มเสียงเย็นชาตอนนี้เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องระหว่างผู้หญิงสองคนอีกต่อไปแล้วแต่เป็นสงครามระหว่างของจริงกับของปลอมตั้งแต่เซี่ยลี่ออกมาปกป้องเธอเธอก็เป็นศัตรูของฉันแล้วเธอต้องหายไปจากที่นี่พร้อมกับเธอกลับไปเลี้ยงหมูที่บ้านนอกนั่นแหละเหมาะที่สุด พูดจบพวกเพื่อนที่ร่วมเดิมพันกับเธอก็หัวเราะลั่นเยาะเย้ย ในขณะที่ทุกคนคิดว่าเซี่ยลี่จะถอนตัวเธอกลับสูดหายใจเข้าลึกๆแล้วเดินขึ้นมากอดแขนฉันพูดอย่างหนักแน่นเดิมพันก็เดิมพันฉันอยู่ข้างเซินลี่ฉันเชื่อว่ากระเป๋าของเธอเป็นของจริง หวังเสี่ยวโหรเบิกตากว้างมองเธออย่างประหลาดใจเซี่ยลี่เธอเป็นบ้าไปแล้วหรือเธอแน่ใจนะว่าจะอยู่ข้างยายคนใช้กระเป๋าปลอมนี่หัวเธอมีปัญหาหรือเปล่าเชื่อว่ากระเป๋าใบนั้นเป็นของจริงเนี่ยในยายบ้านนอกไม่มีความรู้เอาซะเลยมีแต่จะเอาขี้เถ้าทาหน้าตัวเอง ฉันจับมือเซี่ยลี่ไม่สามารถซ่อนความประหลาดใจในแววตาด้วยวันที่ฉันเพิ่งเข้าบริษัทมาก็คือเซี่ยลี่ที่พาฉันไปทำความรู้จักกับทุกสิ่งทุกอย่างฉันนึกว่าความสัมพันธ์ระหว่างเราเป็นแค่เพื่อนร่วมงานที่สนิทกันหน่อยไม่คิดว่าถึงเวลาสำคัญเธอไม่เพียงแต่ออกหน้าเพื่อฉันแต่ยังกล้าเดิมพันงานของตัวเองด้วยฉันอดรู้สึกตาพร่ามัวไม่ได้ในใจพลันเกิดความอบอุ่นขึ้นมา เซี่ยลี่ไม่แสดงท่าทีหวาดกลัวเลยสักนิดกลับเดินขึ้นไปอย่างสงบตอบโต้อย่างเย็นชาแพ้ก็อย่างมากก็แค่ลาออกหน้าตาของพวกคุณฉันก็มองจนเบื่อแล้วเหมือนกัน ลีเฟยเหลือบมองเธอน้ำเสียงเย้ยพูดเก่งนักนะถึงตอนแพ้อย่าหน้าด้านไม่ยอมไปละพวกบ้านนอกอย่างเธอออกจากบริษัทพวกฉันไปแล้วจะทำอะไรได้กลับไปเลี้ยงหมูที่บ้านนอกนั่นละเหมาะที่สุด เมื่อเห็นหน้าเซียลี่แดงก่ำเพราะความโกรธฉันก็กัดฟันจ้องเขม็งไปที่หลี่เฟยตวาดเสียงดังหุบปากเหม็นๆของเธอซะทุกอย่างพูดกันชัดเจนแล้วก็เซ็นชื่อตัดกระเป๋าแล้วไปที่ร้านพิสูจน์กันทันที หวังเสี่ยวโหรเท้าแขนกับโต๊ะก้มตัวมองฉันแล้วถามอีกครั้งเซินลี่ฉันให้โอกาสเธอครั้งสุดท้ายเธอยอมรับไหมว่ากระเป๋าใบนี้เป็นของปลอม ฉันไม่สนใจคำพูดของเธอเลยสักนิดเพียงแค่ผลักใบสัญญาที่เพิ่งร่างเสร็จไปทางเธออย่างเย็นชาอย่าพูดไร้สาระอีกจริงหรือปลอมเซ็นชื่อในนี้แล้วค่อยว่ากันถ้าเป็นของจริงพวกเธอทั้ง5คนต้องไสหัวออกจากบริษัทไปให้ฉัน เมื่อเห็นฉันมุ่งมั่นจะเอาเป็นเอาตายหวังเสี่ยวโหรก็พลิกดูข้อตกลงหัวเราะเยาะแล้วเซ็นชื่ออย่างเฉยเมยตรงกันข้ามอีก4คนที่เหลือกลับมีท่าทีลังเลไม่กล้าแน่ใจ ฉันเหลือบมองพวกเธอน้ำเสียงเต็มไปด้วยความเยาะเย้ยว่าไงล่ะไม่กล้าแล้วเหรอตอนนี้กลับตัวยังทันแต่ต้องก้มหัวขอโทษฉันกับเซี่ยลี่ หวังเสี่ยวโหรผลักไหล่หลี่เฟยกระตุ้นกลัวอะไรเยเวนนั่นเก่งแต่ขู่คนเซ็นไปสิฉันเพิ่งโทรไปถามคนมาแล้วเซินลี่ช่วงนี้ไม่มีแฟนไม่มีเสี่ยเลี้ยงที่ไหนทั้งนั้นเธอจะเอาเงินที่ไหนมาซื้อกระเป๋าแพงขนาดนั้นครั้งนี้พวกเราชนะแน่ เมื่อเห็นเธอพูดอย่างมั่นอกมั่นใจหลี่เฟยกับอีก3คนก็ไม่ลังเลอีกต่อไปรีบเซ็นชื่อในใบสัญญา ทุกอย่างเตรียมพร้อมเสร็จสรรพฉันชี้ไปที่กระเป๋าบนโต๊ะพูดอย่างสบายอารมณ์ตัดสิ ฉันเสนอให้แต่ละคนตัดคนละทีจะได้ยุติธรรมไม่มีใครเสียเปรียบพูดจบฉันก็เปิดกล้องโทรศัพท์ถ่ายตรงไปที่พวกเขา หวังเสี่ยวโหรหยิบกระเป๋าขึ้นมาพิจารณาอีกรอบแล้วพึมพำกระเป๋าปลอมใบนี้น่าทำเหมือนของจริงไม่ใช่เล่นเลยนะน่าเสียดายจริงๆแล้วเธอก็ยื่นกรรไกรให้หลี่เฟย เรื่องนี้โพสต์เฉพาะที่ เธอตัดทีแรกไปเลยยังไงตอนนี้พวกเราก็ลงเรือลำเดียวกันแล้วหลี่เฟยเหลือบมองฉันในใจยังคงหวาดหวั่นรีบผลักกรรไกรคืนเสี่ยวโหรเรื่องนี้เธอเป็นคนเริ่มเธอควรจะเป็นคนตัดคนแรก หวังเสี่ยวโหรเหลือบมองด้วยสายตาดูถูกขี้ขลาดตาขาวจริงๆได้ให้ฉันตัดก่อน พูดจบเธอก็หยิบกรรไกรขึ้นเตรียมจะลงมือ ฉันตบมือเซี่ยลี่เบาๆมุมปากยกยิ้มขึ้นเล็กน้อย หวังเสี่ยวโหรเหมือนจะจับสังเกตสีหน้านั้นได้มือที่ถือกรรไกรสั่นเล็กน้อยสูดหายใจเข้าลึกๆเธอก็เบิกตากว้างมองฉันทันทีน้ำเสียงเต็มไปด้วยความแค้นเคืองเซินลี่เธอนี่มันเห็นแก่ตัวจริงลากเซี่ยลี่มาตายด้วยกันเซี่ยลี่เป็นแค่เด็กบ้านนอกไม่รู้อิโนอิเหน่ไม่มีเส้นสายไม่มีเบื้องหลังเธอยังกล้าผลักเธอไปตายอีกเหรอ ฉันขยี้ขมับอย่างหงุดหงิดขมวดคิ้วตอบกลับเธอจะเสร็จหรือยังแค่ตัดกระเป๋าใบเดียวก็เรื่องมากขนาดนี้ถ้าเธอกลัวก็คุกเข่าขอโทษฉันฉันจะเห็นแก่หน้าไม่เอาเรื่องอีก แต่ถ้าไม่ก็รีบตัดซะ น่ารำคาญ หน้าของหวังเสี่ยวโหรวบลันม่วงคล้ำเธอกราดเกรี้ยวชี้หน้าฉันและตะโกนลั่นเธออย่าฝันไปเลยตอนนี้เธอมายุ่งกับฉันแล้วก็อย่าหาว่าฉันใจร้ายฉันต้องการเพิ่มเดิมพันนอกจากกระเป๋ากับอนาคตการงานแล้วฉันต้องการเพิ่มเงื่อนไขอีกอย่างถ้ากระเป๋าใบนี้เป็นของปลอมพวกเธอสองคนต้องถอดเสื้อผ้าทั้งหมดวิ่งกลางถนนปากก็ตะโกนว่าฉันเป็นพวกบ้าแบรนด์เนมแต่ชอบอวดรวยเธอกล้าไหม ฉันมองเธอเหมือนกำลังดูคนบ้าเลิกคิ้วยิ้มเบาๆฉันนั้นไม่มีปัญหาอะไรปัญหาคือพวกเธอกล้าเดิมพันแบบนั้นหรือเปล่า เซี่ยลี่ก็ยืนตัวตรงพูดเสียงดังฟังชัดฉันก็ไม่กลัว ทันใดนั้นทุกสายตาก็จับจ้องไปที่กลุ่มของหวังเสี่ยวโหรหลี่เฟยเหลือบมองเธอลังเลแล้วกระซิบเสี่ยวโหรเงื่อนไขนี้มันจะเกินไปหน่อยไหมฉันมีสามีแล้วนะเกิดถ้าฉันหมายถึงเกิดถ้ากระเป๋าของเธอเป็นของจริงจริงๆฉันโดนถ่ายคลิปเปลือยกายกลางถนนสามีกับแม่สามีฉันต้องจับฉันอย่างแน่ๆอีก3คนที่เหลือก็พยักหน้าเห็นด้วยรัวๆใช่แล้วแม่ฉันรู้เขาคงตีฉันตายแน่ๆถ้าคนรู้จักเห็นฉันคงไม่กล้ามีชีวิตอยู่ต่อแน่เดิมพันนี้มันตึงเกินไปแล้วฉันว่าควรหยุดแค่นี้ดีกว่า ตอนนี้หวังเสี่ยวโหรรู้ตัวว่าขี่หลังเสือแล้วลงไม่ได้ถ้าอีก4คนถอนตัวเธอก็ยิ่งไม่มีความมั่นใจพอที่จะไปให้ถึงที่สุดแต่ด้วยอีโก้ที่สูงเสียดฟ้าของเธอเธอไม่มีวันยอมรับความพ่ายแพ้เด็ดขาดเธอจึงตะโกนเสียงดังลั่นด้วยความหงุดหงิดพวกเธอเป็นอะไรกันไปหมดพูดไม่กี่คำก็ใจแกว่งแล้วหรือว่าในใจเชื่อจริงๆว่ากระเป๋าของเซินลี่เป็นของจริง กรุณาใช้สมองหมูหมูของพวกเธอคิดดูสิพวกเธอมีใครพอจะซื้อกระเป๋า 1.5 ล้านหยวนได้บ้างเธอเป็นแค่พนักงานออฟฟิศธรรมดาเงินเดือนแค่ 8,000 หยวนก็ขู่ให้พวกเธอขวัญหนีดีฝ่อหมดแล้วเห็นได้ชัดว่าเธอกำลังเล่นเกมจิตวิทยาขู่ให้พวกเราถอยถ้าตอนนี้ถอยก็เท่ากับตกหลุมพรางของเธอแล้วไม่ใช่เหรอ อีก4คนยังคงเงียบไม่มีใครพูดอะไร หวังเสี่ยวโหรโกรธจนเลือดขึ้นหน้าดึงแขนหลี่เฟยแล้วด่าเสียงต่ำไม่ใช่เธอเองเหรอที่บอกว่าบ้านเซินลี่จนกรอบให้ฉันสบายใจได้ แล้วตอนนี้ล่ะถอยตอนนี้เลยเนี่ยนะอยากให้ฉันเสียหน้าใช่ไหม หลี่เฟยแอบมองฉันอ้ำๆอึ้งๆก็ใช่แต่มองไม่เห็นเหรอเซินลี่ไม่แสดงท่าทีหวาดกลัวอะไรเลยกระเป๋าใบนั่นหรือว่าจะเป็นของจริงจริงๆหวังเสี่ยวโหรเห็นฉันยังคงนั่งอย่างสงบบนเก้าอี้จิบกาแฟอย่างสบายอารมณ์เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเธอก็พรวดพราดเข้ามาแย่งแก้วกาแฟในมือฉันแล้วขว้างลงพื้นอย่างแรงตะคอกอย่างเกรี้ยวกราดนางสารเลวใจแข็งดีนี่เก่งจริงๆเล่นเกมจิตวิทยาเก่งมาก ฉันกางแขนออกหัวเราะเยาะใช่ฉันกำลังเล่นเกมจิตวิทยาอยู่ แต่แล้วยังไงล่ะดูพวกเธอสิไม่ใช่ว่าพวกเธอทุกคนกลัวจนตัวสั่นแล้วเหรอ หวังเสี่ยวโหรผลักไหล่หลี่เฟยแรงๆกัดฟันพูดเห็นไหมฉันบอกแล้วไงล่ะ ยิ่งเธอนิ่งเฉยยิ่งแสดงว่าในใจยิ่งสั่น พวกเราต้องเชื่อในการตัดสินใจแรกของตัวเองอย่าให้คำพูดไร้สาระของนางนั่นมาบดบังตาหลี่เฟยกำหมัดแน่นพยักหน้าได้ฉันเดิมพันกับเธอ พูดจบเธอก็หยิบกระเป๋าขึ้นเตรียมจะลงกรรไกร ในตอนนั้นเองฉันเปิดโทรศัพท์จงใจวางรูปถ่ายใบเสร็จซื้อของไว้บนโต๊ะแล้วกอดแขนเซี่ยลี่ยิ้มกว้างกินนิ่มแน่ๆงานนี้ถึงตอนนั้นเงินที่ฉันได้มาจะแบ่งให้เธอครึ่งหนึ่ง ตาของหวังเสี่ยวโหรไวเหมือนเหยี่ยวเธอรีบแย่งโทรศัพท์ไปแล้วตวาดหยุดก่อนหลี่เฟยตกใจจนตัวเย็นเฉียบหันไปถามอย่างงงงวยเสี่ยวโหรเป็นอะไรไปอย่าบอกนะว่าเธอเปลี่ยนใจแล้ว หวังเสี่ยวโหรเบิกตากว้างส่ายหัวรัวๆสีหน้าตื่นตระหนกเป็นไปไม่ได้เป็นไปไม่ได้เด็ดขาดเธอเงียบไปครู่หนึ่งแล้วจู่ๆก็หัวเราะลั่นเหมือนคนบ้าเซินลี่เธอนี่มันไร้ยางอายจริงๆแม้แต่ใบเสร็จก็ยังปลอมขึ้นมาเลยเหรอแต่เธอคิดว่าฉันจะโดนหลอกง่ายๆขนาดนั้นเลยเหรอหลี่เฟยถอนหายใจโล่งงอกเอามือลูบเหงื่อที่หน้าผากแล้วตะบอกพระเจ้าช่วยฉันยังนึกว่ากระเป๋าใบนั้นเป็นของจริงเกือบจะหัวใจวายตาย ฉันก้มตัวลงหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาอย่างช้าๆมองตรงไปที่หวังเสี่ยวโหรน้ำเสียงราบเรียบรีบตัดสิเธอจะเลิกแสดงละครได้หรือยังรีบๆมือหน่อย ในขณะที่หวังเสี่ยวโหรชี้หน้าฉันเตรียมจะด่าฉันก็พรวดพราดลุกขึ้นวิ่งตรงไปที่โต๊ะทำงานของเธอคว้ากระเป๋าเชอเลยแล้วขว้างลงพื้นอย่างแรงจากนั้นก็เหยียบซ้ำๆหลายครั้ง เรื่องนี้โพสต์เฉพาะที่ ทุกคนตกตะลึงอ้าปากค้างมีคนตะโกนขึ้นเซินลี่เธอเป็นบ้าไปแล้วเหรอนั่นมันกระเป๋าชาแนลนะ ยังไม่ทันที่หวังเสี่ยวโหรจะทันได้โต้ตอบฉันก็แย่งกรรไกรในมือเธอแล้วก้มลงตัดกระเป๋าชาแนลจนขาดวิ่นต่อหน้าทุกคน พอได้สติหวังเสี่ยวโหรก็พุ่งเข้ามาผลักฉันกรีดร้องอย่างบ้าคลั่งนางบ้านนอกเหม็นสาบแกบ้าไปแล้วจริงๆเหรอกล้าตัดกระเป๋าฉันแกชดใช้ไหวไหม ฉันหัวเราะเยาะอย่างเย็นชาแล้วตอบกลับทันทีแน่นอนว่าฉันชดใช้ไหวเธอไม่กล้าตัดกระเป๋าฉันฉันทำเป็นตัวอย่างให้เธอดูไงละหวังเสี่ยวโหรเธอมันขี้ขลาดตาขาวล่าคนทั้งฝูงมาตายด้วยกันสุดท้ายก็ไม่กล้าลงมือถ้าฉันเป็นเธออย่ามาแกล้งทำเป็นคุณหนูบ้านรวยอีกเลยเอาหัวโขกกำแพงตายไปซะโช เมื่อเห็นฉันหยิ่งผยองขนาดนั้นหลี่เฟยก็โกรธจนตัวสั่นยัดกรรไกรใส่มือหวังเสี่ยวโหรอีกครั้งและตะโกนลั่นเสี่ยวโหรเธอมันเกินไปแล้วนะถ้าเธอไม่ลงมือตอนนี้จะโดนนางนันนี่หัวเราะเยาะไปทั้งชีวิตนะเธอจะยอมให้มันขี่คอเหยียบหัวแบบนี้เหรอ มองไปรอบๆเห็นเพื่อนร่วมงานทุกคนต่างแสดงความไม่พอใจแทนตัวเองหวังเสี่ยวโรหน้าแดงกับมือที่ถือกรรไกรสั่นระริกแต่ในวินาทีตัดสินใจเธอกลับโยนกรรไกรทิ้งลงพื้น ทั้งออฟฟิศส่งเสียงฮือฮาตกตะลึงจากนั้นก็มีเสียงผิวปากและหัวเราะเยาะดังขึ้นมาเป็นระลอก ฉันยิ้มเยาะอย่างดูถูกสุดท้ายเธอก็ไม่กล้าพอไม่กล้าตัดใช่ไหมงั้นก็ถึงตาเธอขอโทษฉันกับเซี่ยลี่แล้วล่ะ พูดจบฉันก็ผลักเซี่ยลี่ไปข้างหน้าเป็นสัญญาณให้หวังเสี่ยวโรก้มหัวขอโทษ แต่เธอกลับกัดฟันกรอดแล้วถ่มน้ำลายใส่ฉันกรีดร้องฉันยังไม่ได้ตัดกระเป๋าเธอเดิมพันยังไม่นับฉันจะขอโทษเธอทำไมอย่าฝันว่าจะเอาเรื่องนั้นมาบังคับฉันได้ เมื่อเห็นเธอทั้งขี้ขลาดทั้งกลับกรอกกลุ่มคนรอบข้างก็เริ่มซุบซิบกันอื้ออึง น่าอายจริงๆไม่กล้าเดิมพันก็บอกแต่เนิ่นๆสิมาทำอวดดีทำไมยืนรอตั้งนาน โชคดีที่เซินลี่ไม่ปล่อยให้เธอตัดกระเป๋าไม่งั้นถ้าเดิมพันจริงๆเธอก็คงเบี้ยวแน่ๆคุณหนูอะไรกันเก่งแต่ปากพอถึงนาทีสุดท้ายก็ถอย กำแพงจะล้มคนก็ช่วยกันดันจริงๆหวังเสี่ยวโหรหันไปมองหลี่เฟยแววตาเต็มไปด้วยความคาดหวังหวังว่าเธอจะออกมาพูดปกป้องแต่ไม่คิดว่าหลี่เฟยจะด่าดังกว่าใครไม่มีปัญญาแล้วอย่ามาทำปากเก่งอีกเลยเกือบจะเพราะเธอฉันถึงพลอยซวยไปด้วยน่าอายจริงๆเมื่อเห็นหวังเสี่ยวโหรยืนหน้าแด่งก่ำคอขึ้นเอ็นฉันก็รู้ว่าถึงเวลาที่เธอจะต้องรู้ความจริงแล้วถ้าตอนนี้เธอรู้ว่าตัวเองเดิมพันถูกแต่กลับถอดใจในนาทีสุดท้ายความรู้สึกนั้นคงจะเจ็บปวดจนแทบขาดใจ ฉันก้มลงหยิบกรรไกรที่พื้นไม่พูดไม่จาตัดกระเป๋าเฮอร์มีสที่ตัวเองใช้อยู่จนขาดวิ่นด้วยมือตัวเอง ฉึบฉึบ ทั้งออฟฟิศอ้าปากค้างเป็นครั้งที่สองตกตะลึงจนตัวแข็งทื่อ หวังเสี่ยวโหรตอนแรกก็ยืนตะลึงจากนั้นก็พุ่งเข้ามากระชากคอเสื้อฉันกรีดร้องเหมือนคนเสียสติเซินลี่นางแน่นที่แท้กระเป๋าใบนี้ก็เป็นของปลอมฉันรู้แล้วเชียวพวกจนตรอกอย่างแกจะมีความสามารถใช้กระเป๋าเป็นล้านได้ยังไงทุกคนดูสิฉันเดาถูกไหมเธอมันพวกอวดรวยราคาถูกชอบแกล้งทำเป็นไฮโซ ฉันสะบัดมือเธอออกแรงๆแล้วตบหน้าเธอฉาดใหญ่ใช่กระเป๋าที่ฉันเพิ่งตัดเป็นของปลอมแล้วทำไมเธอยังไม่กล้าตัดละไอ้ตบนี้ฉันเอาคืนแทนเซียลี่ให้เธอต่อไปนี้เลิกทำตัวเป็นราชินีออฟฟิศได้แล้ว เธอคิดว่าตัวเองเป็นผู้พิพากษาหรือไงคนอื่นจะใส่จะใช้อะไรมันเกี่ยวอะไรกับเธอหนักหนาถึงได้มาเห่าหอนทั้งวัน หวังเสี่ยวโหรน้ำตาทะลักสองมือปิดหน้าแต่ปากยังไม่ยอมแพ้นางบ้าแกไม่เพียงแต่ทำลายกระเป๋าฉันตอนนี้ยังมาลงไม้ลงมืออีกฉันจะแจ้งตำรวจ พูดพลางเธอก็หยิบโทรศัพท์ออกมาเตรียมกดเบอร์ ฉันหยิบธนบัตร100หยวน5ใบจากกระเป๋าสตางค์โยนใส่หน้าเธอแจ้งไปเลยถ้ากระเป๋าชาแนลของเธอราคา100,000หยวนฉันจะเอาหัวเดินต่างเท้าเลยถือโอกาสเรียกผู้เชี่ยวชาญมาพิสูจน์ของจริงของปลอมด้วยเลยดูซิว่ากระเป๋าชาแนลใบนั้นเป็นของจริงหรือของเทาเป่า ลีเฟยก้มลงเก็บเศษกระเป๋าที่ถูกตัดขึ้นมาดมแล้วเบิกตากว้างร้องลั่นพระเจ้ากลิ่นหนังปลอมฉุนขนาดนี้ที่แท้กระเป๋าที่เธอใช้มาตลอดก็เป็นของปลอมหรือหวังเสี่ยวโหรเธอนี่มันหมดทางเยียวยาจริงๆทั้งวันเอาแต่ว่าคนอื่นตัวเองก็ใช้ของปลอมชาเขียวระดับเทพจริงๆสีหน้าของหวังเสี่ยวโหรเหมือนถูกสูบเลือดจนหมดสิ้นตัวสั่นพิงโต๊ะกระซิบเป็นไปไม่ได้กระเป๋าใบนั้นจะเป็นของปลอมได้ยังไงเขาจะให้ของปลอมฉันได้ยังไง ทันใดนั้นเธอก็เหมือนคนเสียสติจ้องเขม็งมาที่ฉันแล้วถามเหมือนตะโกนใบเสร็จนั่นเธอบอกความจริงมาใบเสร็จนั่นจริงหรือปลอม ก็ได้ถึงขั้นนี้แล้วก็ควรให้ทุกคนรู้ความจริงทั้งหมดฉันหัวเราะเย็นชาหยิบใบเสร็จในกระเป๋าออกมาใบเสร็จใบนี้แน่นอนว่าเป็นของจริง หวังเสี่ยวโหรเบิกตากว้างจริงเหรอ งั้นกระเป๋าใบนั่นก็เป็นของจริงสิ ฉันตบไหล่เธอเบาๆตอบอย่างใจเย็นกระเป๋าที่ฉันเพิ่งตัดนั่นเป็นของปลอม ส่วนของจริงตอนนี้อยู่ที่บ้านฉัน ทุกคนตะลึงงัน ฉันหันไปหาหลี่เฟยยิ้มเยาะข้อมูลที่ฉันกรอกในประวัติเป็นความจริงพ่อแม่ฉันหย่ากันแต่แม่ฉันตอนนี้ทำธุรกิจเครื่องประดับชั้นสูงอยู่ต่างประเทศท่านกลับมาประเทศก็ซื้อเฮอร์มีสของแท้ให้ฉันใบหนึ่งแต่ฉันกลัวว่าจะโดนจับตามองถ้าเอาของจริงมาบริษัทเลยซื้อของปลอมมาใช้ชั่วคราว แล้วฉันก็หันกลับไปมองหวังเสี่ยวโรไม่คิดเลยว่าแค่2 วันที่ฉันเพิ่งหิ้วกระเป๋าปลอมมาเธอก็เหมือนแมลงวันเห็นอุจจาระเธอมาหาเรื่องดูถูกฉันท้าพนันสารพัดฉันก็เลยต้องเดิมพันกับเธอสักตั้ง เซี่ยลี่เพิ่งได้สติจับแขนฉันแล้วเบิกตากว้างถามพระเจ้างั้นเมื่อกี้เธอเล่นแรงด้วยกระเป๋าปลอมเหรอเธอไม่กลัวแพ้เหรอ ฉันเลิกคิ้วยิ้มอย่างมั่นใจเดิมพันกับคนอื่นฉันไม่แน่ใจว่าจะชนะแต่เดิมพันกับคนอย่างหวังเสี่ยวโหรฉันมั่นใจว่าไม่มีทางแพ้ยิ่งเธอปากมากยิ่งอวดดีจิตใจก็ยิ่งสั่นคลอนง่ายเกมนี้ไม่ใช่เดิมพันสิ่งของแต่เดิมพันที่นิสัยคนเดิมพันที่ความแข็งแกร่งทางจิตใจ เรื่องนี้โพสต์เฉพาะที่ เซี่ยลี่ฟังแล้วเข้าใจบ้างไม่เข้าใจบ้างได้แต่พยักหน้างงๆเมื่อความจริงทั้งหมดถูกเปิดเผยหวังเสี่ยวโหรก็ยังไม่ยอมเชื่อว่าเป็นความจริงเธอเหมือนคนคลุ้มคลั่งโทรหาผู้จัดการใหญ่ไม่หยุดร้องไห้พลางตะโกนผู้จัดการเจ้าเซินลี่รังแกฉันเธอข่มเหงฉันในบริษัทรีบไล่เธอออกไปเลย แต่ปลายสายมีเพียงเสียงตุ๊ดๆแล้วก็ตัดไปอย่างไม่ยีดี ไม่นานหลังจากนั้นเวลาบ่าย 2 โมงซึ่งเป็นเวลาทำงานหวังเสี่ยวโหรก็หน้าตาบึ้งตึงบุกเข้าไปในห้องผู้จัดการตะโกนลั่นผู้จัดการเจ้าฉันตามคุณมานานแค่ไหนแล้วแต่กระเป๋าที่คุณให้ฉันทุกใบล้วนเป็นของปลอมคุณยังมีมโนธรรมอยู่บ้างไหมคุณบอกว่ารักฉันฉันแค่ขอให้ไล่พนักงานกระจอกกระจอกคนหนึ่งออกคุณก็ยังทำไม่ได้เหรอ ผู้จัดการเจ้าขมวดคิ้วไม่คิดจะปลอบโยนเพียงแค่พูดอย่างเย็นชาต่อไปนี้อยู่ห่างๆเธอไว้ซะถ้าไปยุ่งกับเธอฉันก็ปกป้องเธอไม่ได้เหมือนกัน หวังเสี่ยวโหรไม่ยอมแพ้ลุกขึ้นข่มขู่คุณเป็นผู้ชายทำไมถึงกลัวเธอถ้าคุณไม่ช่วยฉันระบายความโกรธฉันจะบอกภรรยาคุณให้หมดเรื่องที่คุณนอกใจ สีหน้าผู้จัดการเจ้าพลันเปลี่ยนจากบูดบึ้งเป็นซีดเผือดเพี้ยตบหน้าเธอฉาดใหญ่แล้วคำรามถ้าเธอกล้าพูดอีกคำเดียวฉันจะให้เธอหายไปจากเมืองนี้ทันที ช่างเป็นฉากหมากัดกันที่น่าดูชมจริงๆในห้องประชุมทุกคนกำลังดูวิดีโอจากกล้องวงจรปิดที่ฉายบนจอใหญ่ต่างพากันซุบซิบอื้ออึง อะไรกันเนี่ยหวังเสี่ยวโหรเป็นเมียน้อยของผู้จัดการเจ้าเหรอที่แท้ภาพลักษณ์คุณหนูบ้านรวยก็แค่ของปลอมเธอเป็นแค่ไก่ป่าที่แกล้งทำเป็นหงส์เท่านั้นเองเหรอ ตลกที่สุดคือกระเป๋าที่ผู้จัดการให้มาล้วนเป็นของปลอมทั้งนั้นแต่เธอยังนึกว่าเป็นของจริงทำงานบริษัทซื้อกระเป๋าใบละไม่กี่พันไม่กี่หมื่นยังพอฟังได้แต่กระเป๋าทุกใบของเธออวดว่าราคาเป็นแสนมันก็เกินไปหน่อยแล้ว ในตอนนั้นเองหัวหน้าฝ่ายบุคคลก็เดินเข้ามาประกาศอย่างจริงจังบริษัทของเราได้รับการซื้อกิจการอย่างเป็นทางการแล้วตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเซินลี่หรือควรจะเรียกว่าท่านประธานเซินจะเป็นเจ้าของใหม่ของบริษัทนี้ ทุกสายตาจับจ้องมาที่ฉันอีกครั้งด้วยความงุนงงตกตะลึง ฉันลุกขึ้นยิ้มเบาๆขอโทษทุกคนด้วยนะคะพอดีแม่ฉันอารมณ์ดีเลยซื้อบริษัทนี้เป็นของขวัญให้ฉันสงสัยฉันต้องกลับไปบอกท่านว่าคราวหน้าอย่าทำอะไรใหญ่โตแบบนี้อีก พูดถึงตรงนี้น้ำเสียงของฉันก็ต่ำลงเย็นเยือกเมื่อมองไปยังกลุ่มคนที่เคยเข้าข้างหวังเสี่ยวโหรก่อนหน้านี้พวกหนอนบ่อนไส้ของบริษัทถึงเวลาต้องกำจัดแล้วสินะ ทันทีหลังจากนั้นหัวหน้าฝ่ายบุคคลก็ส่งสัญญาณให้เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยมาเชิญหลี่เฟยและคนอื่นๆออกจากบริษัทไปทั้งหวังเสี่ยวโหรและผู้จัดการเจ้าก็ถูกกวาดออกจากออฟฟิศไปเช่นกันไม่ว่ากำลังทะเลาะกันถึงขั้นไหน เมื่อถูกไล่ออกไปหวังเสี่ยวโหรก็ยังไม่ยอมแพ้ตะโกนด่าทอฉันลั่นเซินลี่นางสารเลวฉันจะแก้แค้นแกแน่ แต่โชคร้ายเมื่อฉันส่งวิดีโอจากกล้องวงจรปิดนั้นให้ภรรยาของผู้จัดการเจ้าเธอก็ถูกตบตีจนต้องนั่งรถเข็นแล้วก็หายตัวไปจากเมืองนี้โดยสิ้นเชิง ฉันเลื่อนตำแหน่งให้เซียลี่เป็นหัวหน้าฝ่ายโครงการเริ่มปรับโครงสร้างบริษัทใหม่ทั้งหมด อนาคตของฉันต่อจากนี้ไปจะสดใสยิ่งกว่าที่เคยเป็นมา